สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel ช่วงนี้ต้องขอบอกเลยนะครับว่า กระแสดีนะมาแรง กระแสดีมาแรงนี่ก็ต้องปล่อยซิงเกิลสิ ใช่ไหมครับ ปล่อยซิงเกิลล่าสุดตอนนี้แพรวพราวกับน้องซันอยู่ห้องอัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะบอกได้เลยว่า เพลงใหม่ออกมาเนี่ยเตรียมเลยนะฮะเตรียมตัวเลยเพราะว่าแอดดิวเชื่อมั่นว่าต้องปังแน่นอนนะครับ แพรวพราวแสงทองนะกับซันวงศธรเนี่ย จับไมค์คู่เข้าห้องอัดเสียงเพลงใหม่เตรียมเสิร์ฟความหวานนะฮะให้แฟนเพลง แฟนๆเตรียมหูฟัง ให้พร้อมนะครับนะเอาหูสองข้างเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยฟังเลยนะล่าสุดแพรวพราวแสงทองและซันเนี่ย ก็คือ นิดนึงแหละทำเอาโซเชียลแบบฮือฮาเบาๆนะครับหลังมีคลิปสั้นๆ หลุดออกมาในโลกออนไลน์ในโลกโซเชียล ขณะที่ทั้งคู่กำลังเข้าห้องอัดเสียงด้วยกันกับเพลงคู่เพลงใหม่ที่ บอกได้เลยว่ายังไม่มีการเปิดเผยชื่อเพลงนะครับอันนี้ก็เป็นอัปเดตล่าสุดเลยนะ จะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่าใครจะมา featuring ด้วยหรือจะเป็นการ ออกงานเพลงคู่แบบ ปังๆนะจริงๆแล้วในความจิ้นเนี่ยนะมันก็คือมีความจริงมันมีดราม่าไงว่า แพรวพราวกับซันเนี่ยปลอม ไม่ใช่แบบคู่จริงหรอกแล้วก็เป็นคู่จิ้นที่ปลอมๆนะซึ่งเดี๋ยวขอบอกตรงนี้เลยนะครับขอพูดก่อนนิดนึงนะว่า คนที่ไปว่าเขาเนี่ยว่าเป็นคู่ปลอม ว่าเป็นคู่ไม่จริงบ้างนะครับ คุณลองดูสตอรี่ของเขาคุณจะเห็นความเคลื่อนไหวของศิลปินสองท่านนี้นะฮะคุณจะเห็นว่าเขาทำอะไรบ้างไปไหนด้วยกันกินข้าวด้วยกันถ่ายรูปด้วยกัน ออกงานด้วยกันเขาต้องเจอแบบเนี้ยนะ มันเป็นความผูกพันครับ เป็นความผูกพันของศิลปินทั้งสองคนเป็นความผูกพันระหว่างพี่กับน้องเพื่อนร่วมงานหรือจะเป็นแฟนกันก็ไม่ผิดเพราะเขาทั้งสองคนก็โสดทั้งคู่เขาจะกำลังดูใจกัน แต่ยังไม่เปิดแบบโจ้งๆเลยโต้งๆเลยนะฮะก็ไม่ได้ขนาดนั้นเขาแค่มีความรู้สึกที่ดีต่อกันและทุกคนก็ชอบซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างชอบต่างฝ่ายต่างก็รักและเป็นห่วงซึ่งกันและกันให้ดูว่ามันดีมากกว่าการที่จะมาชัดเจนกับสถานะนะเพราะว่าการที่ชัดเจนกับสถานะเนี่ยมันส่งผลอะไรหลายๆอย่างเพื่อตัวเองด้วยเป็นการเซฟตัวเองด้วยนะครับถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาก็บอกเองแค่นั้นจบไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไปโยงไปโยงมานะ คิดง่ายๆพอให้เกียรติเขาจบ เขาอยากจะเอาด้านไหนมาให้เราดูเราก็ดูและยินดีกับเขาเพราะว่าสิ่งที่เขาให้ดูเนี่ยนะมันก็ไม่ได้เดือดร้อนใครและเขาไม่เคยทำร้ายใครแพรวพราวกับน้องซันไม่ใช่จำเลยที่ใครจะมาด่ามาว่าได้เขาเป็นมนุษย์ที่มีหัวใจเป็นคนของสาธารณชนเป็นคนที่อยู่ในที่สว่างย่อมเจอคนรักคนเกลียดเป็นเรื่องธรรมดาของวงการหมอลำวงการศิลปินนะเป็นธรรมดา ย้อนกลับมาที่ การเข้าห้องอัดเสียงก่อนนะครับในคลิปเนี่ยเผยให้เห็นเคมีของทั้งคู่ที่เข้ากันอย่างลงตัวเสียงร้องเนี่ยคือหวานละมุนผสมผสานกันแบบมีเสน่ห์นะฮะจนแฟนคลับเนี่ยหลายคนเริ่มคาดเดาว่าเพลงนี้จะกลายเป็นอีกเพลงฮิตหรือเปล่า เอ๊ะก็ต้องรอดูใช่ไหมครับต้องรอดูพี่น้องแฟนเพลงว่ายังไงนะ ก็เร็วๆนี้เราจะได้เห็น MV แพรวซันแล้วนะครับแม่เหมือนที่แอดคาดการณ์ไว้เลยนะว่าทำเพลงคู่เนี่ยมันต้องปังแน่นอนแล้วต้องมีสักวันที่ทำ MV ทั้งสองคนต้องมีเพลงของทั้งสองคนเพราะว่าจิ้นกันขนาดนี้น่ารักกันขนาดนี้ไม่ให้มีงานเพลงได้ยังไงนะครับสมัย NY นพพงศกรกับยูกิยังทำเพลงเลยนะ สมัยนี้คือมันต้องปังป่ะ มันต้องโดนหรือเปล่าใช่ไหมครับ มันต้องโดนเนาะมันต้องแบบว่าเข้าถึง คนยุคนี้คนสมัยเนี้ยเพลงเนื้อหาเนี่ยมันต้องทัดใจคน นอกจากทัดใจคนแล้วเนี่ย จะต้องตราตรึงมากๆแล้วก็เรื่องของการ แต่งเพลงยังไงให้ติดหู นะครับอันนี้คือเสน่ห์ของการแต่งเพลงแต่งให้ติดหูท่อนฮุกมาติดหูยังไงเอาอะไรเป็นตัวสื่อในเรื่องของการทำเพลง inspiration มาจากไหนเพลงออกเป็นแนวไหนเป็นแนวอะไรนะครับทางโปรดิวเซอร์เนี่ยเขาจะดูทุกๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องของ ศิลปินนะครับ การใช้ชีวิตนะครับกระแสต่างๆปัญหาต่างๆหรือแต่งเพลงเป็นประมาณว่าขอบคุณแฟนคลับหรือจะเป็นการ พูดหรือเล่าอะไรบางอย่างให้มันเข้าไปในเนื้อเพลง น่าสนใจนะครับ แม้จะปล่อยออกมาให้ฟังแค่หนึ่งท่อน ในโซเชียลลองไปฟังดูได้นะครับปล่อยออกมาแล้วหนึ่งท่อน แต่ก็ทำเอาหลายคนอยากฟังเวอร์ชั่นเต็มนะจริงๆงานเพลงมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับคือปล่อยออกมาเรียกน้ำจิ้มเรียกออเดิร์ฟนะ บางองค์กรเนี่ยเขาก็ปล่อยมาแบบคำสองคำอย่างเงี้ย บางองค์กรบางที่เขาก็ปล่อยมาเป็นท่อนฮุกแบบสั้นๆแล้วจบเลย ห้วนๆบางที่ก็ปล่อย เป็น เสียงดนตรีออกมานะครับแล้วก็เป็น high note บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนบางที่ก็ เป็นเสียงร้องสดๆออกมานะครับมาแป๊บเดียวแล้วก็ไปเงี้ยมันแล้วแต่ทางองค์กรเนาะเขาจะ มีลูกเล่นอย่างไรมีเซอร์ไพรส์อย่างไรกับงานเพลงนะครับซึ่ง ก็ทำให้เราเนี่ยตื่นเต้นเนาะทำให้เรา รู้สึกว่าอยากจะ เห็น MV เร็วๆจังเลยอยากจะดูว่า MV เป็นยังไงอยากจะดูว่าซันแพรวเคมีเข้ากันมากขนาดไหนเวลาออก MV นะครับเพราะเราเห็นแต่บริบทการไป ขึ้น on stage ไงครับ ขึ้นในบนเวทีนะเห็นเขาคู่กันเราก็ว่ามันจิ้นมันฟินขนาดนี้ แต่ถ้าเกิดว่าทำ MV มันจะขนาดไหนนะครับ เราก็แค่อยากเห็นบริบทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นออกรายการคู่กันสัมภาษณ์กันไปสัมภาษณ์กันมา ขึ้นเวทุงเวทีนะครับ on stage บน stand แล้วก็ออก MV ล่าสุดนะเหมือนที่ซันวงศธรกับแพรวพราวเนี่ยเขาได้เข้าห้องอัดเสียงเพื่อเตรียมเสิร์ฟเพลงใหม่แบบหวานๆน่าจะหวานน้ำตาเรียกพี่หรือเปล่าก็ต้องรอดูใช่ไหมครับ สรุปก็คืองานนี้ต้องรอติดตามว่าเพลงใหม่ของแพรวพราวและซันเนี่ยจะมาในแนวหวานซึ้งหรือ hardcore อะไรเงี้ย <laughs> ไอ้ดูว่ามันไม่ใช่ hardcore นะไอ้ดูว่าไม่ใช่นะครับ หรือมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกหรือเปล่า ก็ต้องรอดูใช่ไหมฮะแต่ hardcore เนี่ยยังไงแอดก็ว่าไม่ใช่แน่นอน มันต้องเป็นแบบหวานหวานแบบรักๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้คนดูฟินไอ้ hardcore ล็อกๆอะไรแบบนี้มันไม่ใช่แนว ไอ้ดูว่าแพรวๆก็ไม่ทำหรอกนะแต่ถ้าเกิดเป็นรักๆหวานๆแล้วก็ตบท้ายด้วยท่อน beat หนักๆท้ายๆแบบม่วนๆหมอลำซะหน่อยนะไอ้ดูว่าโอเคนะครับนะมีเซอร์ไพรส์ beat หนักๆในช่วงท้ายเพลงเป็นแบบหมอลำซิ่งอะไรเงี้ย <laughs> นะอันนี้ดีนะจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าใครได้ฟังรู้สึกยังไงกันบ้างคิดว่าเพลงนี้จะปังขนาดไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับแพรวพราวซันเสมอแหละนะเป็นกำลังใจให้ตลอดแหละนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ